วันนี้จะมาแชร์หนึ่งเทคนิคให้ฟังเกี่ยวกับการตอบคำถามที่เขาถามเป็นประจำทุกคำถามเราใช้เทคนิคนี้ตลอด มันเรียกว่า STAR เป็นเทคนิคการตอบคำถาม ก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์อะให้เราเหมือนเต็งข้อคำถามไว้ก่อนประมาณ 10 คำถาม แล้วเราก็พยายาม list ประมาณคำตอบประมาณ 2-3 คำตอบตามนี้ แต่มีคำถามหนึ่งเป็นคำถามเด่นมากที่เขาจะถามอย่างเช่นแบบ เธอมี challenge อะไรที่ทำงาน แล้วก็เหมือนปัญหาอะไรที่เธอเคยแก้ไขมาก่อนในที่ทำงานเก่า อันนี้ให้เราอะส่วนมากนะเราจะคิดประมาณ 5 เรื่อง แต่ละเรื่องอะให้ทำเป็น structure ให้ใช้ STAR method ก็คือ S ก็คือมันเกิดอะไรขึ้น บอกเขาไป บอก context เขาไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น T ก็คือ task มันเป็นเหมือนกับว่าอะอย่างเช่น ตอนนั้นเพื่อนมีปัญหาเกี่ยวกับการanalyze data แล้วเขาอะไม่รู้จะทำยังไง ซึ่งเขาเพื่อนของฉันนะเพื่อนร่วมงานของฉันอะใช้เวลานานมากในการทำ task อันนั้นคือ situation ใช่ไหมก็คือประมาณว่าปัญหามันคืออะไร แล้วก็ context ของมันคืออะไร task ก็คือในกระบวนการที่เราอ่ะจะต้องแก้ปัญหานั้นอ่ะมันต้องใช้อะไรบ้าง เราก็เลยบอกว่าเพื่อนฉันมี Data มากมาย แล้วเขาอะอยากจะเรียบเรียง Data พวกเนี้ยให้มันออกมาเป็น report ที่ดูเข้าใจ task สิ่งที่ฉันจะต้องทำอ่ะ ฉันก็เลยเอาอ่ะข้อมูลทั้งหมดเนี้ยมาใส่ไว้ใน Excel sheet แล้วฉันน่ะก็เรียบเรียง Data ทั้งหมด แล้วก็ใช้สูตร formula ต่างๆ สิ่งที่ต้องใช้ก็คือพวก formula สูตรต่างๆ ในการที่จะทำให้เป็นทำ report ออกมา ให้มันดูสวยงามอ่ะพอเราบอกเขาว่ามันคือสิ่งที่ต้องทำปุ๊บเสร็จแล้วอันที่ 3 ก็คือ A ใช่ไหม S ก็คือ situation T ก็คือ task A ก็คือ action คือสิ่งที่ฉันทำจริง ๆ ก็เลยก็บอกไปว่า action ที่ฉันทำก็คือ 1 2 3 4 5 ฉันเอาข้อมูลทั้งหมดมาใส่ไว้ใน Excel sheet ประมวลข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ transform data into the report and then แล้วก็เราเอา report เนี่ยมาใส่ไว้ใน Google Sheet หรือว่าเราตอนนี้นะ คือจะบอกว่าถ้าไปสัมภาษณ์อะให้ใช้ AI ว่าเรา manage AI ยังไงด้วย คือบริษัทที่เราทำงานอยู่มันจะมีแบบ internal AI อะแบบพร้อมเราบอกว่าเราอะใช้สิ่งนี้ในการที่จะทำให้งานเนี้ยออกมา perfect และสมบูรณ์มากขึ้น คือใช้เป็นส่วนหนึ่งของงาน ซึ่งทำให้งานมันเร็วขึ้น แต่ฉันอะเป็นคน manage ก็คือเป็น action item ที่เราทำแล้ว result เนี่ย อันสุดท้ายก็คือ R ก็คือ result ใช่ปะเราจะบอกแค่ว่า โอเค แล้วฉันก็ได้ report มาสวยงามไม่ได้นะ ไม่ได้ ให้นี่สำคัญมากให้ save ไว้เลย แล้วก็ star ไว้ด้วยเผื่อคนอื่นเขามาจะได้ทุกคนคนอื่นจะได้เห็นด้วยเหมือนกัน จะได้เห็นโพสต์นี้ R เนี่ย results บอกผลลัพธ์ต้องบอกเป็น percentage อย่างคืออะไร บอกเป็นว่า พอฉันได้ report นี้มาปุ๊บ เป็น report ที่ใช้เวลาในการทำอ่ะ10ถึง15 นาที แล้วการใช้ report เนี้ยมันเป็นประโยชน์ ซึ่งเราได้เห็นนะหรือว่าตอนนี้เราได้เห็นจาก report เนี้ยเราได้เห็นว่าสิ่งที่เราควรที่จะ improve ในการเหมือนเวลาทำ digital marketing ใช่ป่ะเราก็รู้ว่าส่วนไหนอ่ะที่เราควรจะ approve ที่เราควรจะ improve แล้ว report เนี้ยมันช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้น ซึ่งเอาไป แล้วเอาสิ่งที่เราเห็นเนี่ยไปพัฒนาในการ run marketing ต่อในแคมเปญต่อไปอ่ะ แล้วเราก็เห็นผลเนี้ย improvement แบบว่าอาจจะเห็นว่า performance improve 50% มี revenue เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ คือสิ่งที่เขาต้องการที่จะฟังใน result ก็คือ impact ที่มันเกิดขึ้นกับองค์กรที่มันเกิดขึ้นกับ department ของเรา อย่างเราอะเราเป็น digital marketing อะ KPI ของเราอะมันคือ return on investment เท่าไหร่ แล้วก็ leads เท่าไหร่ มีเราได้ลูกค้ามาเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะบอกเวลาเราสัมภาษณ์ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดเกี่ยวกับพวก CV แล้วก็การสมัครงานต่างๆ วันนี้ก็แค่นี้ก่อน